หลังจากที่ก่อนหน้านี้นางเอกสาวเบลล่ารานีบอกว่ามี plan จะพาคุณแม่ไปฟังธรรมนต์ช่วงวันแม่เหมือนปีที่ผ่านมาและในที่สุดก็ลูกสาวก็ทำตามที่พูดไว้ได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารัก โดยวันแม่แห่งชาติปีนี้ 2567 เบลล่าได้โพสต์ภาพโมเมนต์วันแม่พาคุณแม่ปราณีไปฟังธรรมเป็นคู่แม่ลูกสายบุญที่แท้จริงซึ่งเบลล่าได้โพสต์สุดอบอุ่นลงอินสตาแกรมนอกจากโมเมนต์แม่ลูกแล้วก็ยังมีญาติญาติคนอื่นๆด้วยเรียกว่าเป็นภาพครอบครัวสุดอบอุ่นจริงๆและนอกจากของขวัญทางธรรมเท่านั้นยังไม่พอเบลล่ายังมีของขวัญทางโลกให้คุณแม่ด้วยลูกสาวคนสวยได้ซื้อรถมินิคันเล็กๆสีแดงน่ารักน่ารักให้คุณแม่และก็ได้เขียนแคปชั่นไว้ด้วยว่า สุขสันต์วันแม่คุณแม่ทุกๆคนนะคะวันนี้ปีนี้พาแม่มาฟังธรรมเป็นของขวัญเหมือนเดิม ขอบพระคุณธรรมที่แสดงโดยพระอาจารย์สมทบรวมถึงพี่ตองที่จัดงานนี้ขึ้นมา กระจ่างในเรื่องขององค์ความกตัญญูกตเวทีและพรหมวิหารสีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามากๆค่ะ เพิ่มเติมคือรูปสุดท้ายของขวัญทางโลกคุณเดสนีมอบให้แด่คุณปราณี อนุโมทนากับเจ้าของใจบุญค่าตัวน้องเอาไปทำบุญต่ออีกค่ะ